I know that it's a secret and that I gotta keep it, but I want the lights on, yeah, I want the lights on.
สวัสดีครับ ผม NickGamer Tv นะครับ <coughs> วันนี้ผมจะมาโปรโมท channel เออแป๊บนึงครับ โปรโมท channel Mister JackAyGamerTV นะครับ เขาก็จะสอนเออสร้างบ้านหรืออะไรต่างๆแบบนี้ในราคานะคะอย่างเช่นสร้าง iPhone นะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ เออช่องเขามีทั้งหมดสี่คลิปนะครับ ก็ไม่ค่อยมากครับส่งสีเป็น channel มาไม่เขาด้วยนะครับ สมาชิกเขามีแค่สามคนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปเขาครับ ว่าจะเป็นไงบ้าง จะดีไหมอ่ะ ไปดูกันเลย ข้ามมาครับข้ามเลยไม่เป็นไร อ่า แค่นี้แหละครับ ให้ดูแค่นี้แหละ ไม่อยากดูนาน อ่า ผมก็กดติดตามแล้วนะครับ อ่า กดติดตามเขาด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วย Nicky GameZ นะครับ กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย โอเคครับ สวัสดีครับ